สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ช่องมีตังกับเบอร์ทิต Channel
Channel
นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแกงเขียวหวานหมูสามชั้นกันนะคะหมูสามชั้นสองโลเอ้ยสองขีดสิคะแล้วแล้วอันนี้ก็คืออะไร
บึ้ม มะเขือ
มะเขือหนึ่งโลหนึ่งอะไรหนึ่งโลนะคะหมูหมูสมัยนี้แพงมากเลยค่ะเพื่อน
หนึ่งลูก แพงจริงเหรอแพง ยอมรับ
วัตถุดิบไม่ดังนี่
โอ้ยอย่า แล้วก็ตาโป้เลย
ขั้นแรกนะคะเราก็จะตั้งกระทะ
เดี๋ยวก่อน
ใส่กะทิ
เอาใส่กะทิ
ลงไป
โอ้เขียวเลย
สองหนึ่งเป็น
อืม
ต่อไปเราก็จะใส่
สอง
ดูเครื่องครับผม
เอาใส่เครื่องแกง
สองสองเป็นสี่
เออ
เครื่องแกงเขียวหวานก่อนนะคะเพื่อนๆนี่เขียว
สองสามเป็นห ก
อืม
เลย
สองสี่เป็นแปด
อร่อยนะ
ไอเพชรแล้วใช่ไหม
สองห้าเป็นสิบ
โอ
ส้องหกสิบสอง
เขียวจริงด้วย
สองเจ็ดสิบสี
ต่อไปตามด้วยเค่ยหรือกะปิอิอิ
สองแปดสิบหก สามหนึ่งเป็นสาม
อุ้ย คนคนให้เข้ากัน
สามสองเป็นหก สามสามเป็นเก้า
ต่อไปนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือน้ำตาลทรายนะคะ
สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด
ต่อไปนะคะ
สามเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด
ตามด้วยผงชูรสค่ะ
เอาใส่ไปเลย
สามแปดเป็นยี่สิบสี
และน้ำปลาค่ะ
่ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี
ต่อ่ไปนะคะเราก็จะใส่หมูนะคะเพื่อน
สองเป็นแปด สี
ใส่น้อยๆหน่อยเพราะว่า
่สามสิบสอง
ช่วงนี้หมูแพง
หมูมันแพง
สี่สี่สิบหก
แรงอย่างแรงนี่
สี่ห้ายี่สิบ
โอ้โหทำไมน้ำมันถึงฟองขนาดเอ้ยมันถึงฟองเฮ้ย
สี่หกเป็นยี่สิบสี่
ถึงอะไรวะ
สี่เจ็ดเป็นยี่สิบแปด
พองเออพองขนาดนี้ต่อไปเราก็จะปิด
สี่แปดเป็นสามสิบสอง
ฝากันนะคะ
ห้าหนึ่งเป็นห้า
ปิดเลยครับ
เลย
เออ
ห้าสองเป็นสิบ
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ลูกเขือ
ห้าสามสิบเก้า
มะเขือ
ลูกมะเขือลูกเขือ
ห้าสี่สิบ
เออลูกเขือ
ลูกมะเขือ
ใส่ไปเลย
ห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าหก
อ่าหอม
เป็นสามสิบ ห้าเจ็ดเป็น
ไอเอาซะ
โอ้
สามสิบห้า ห้าแปดเป็นสี่สิบ
โหเดียว
ปิดฝาเลย
ปิดเลยครับ
ปิดเลยจุ๊บ
อืม
โอ้ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ใบอะไรมาตุใบอะไร
พูดหรอป้า
ห้าหนึ่งเป็นห้า
ต่อไปเราก็จะใส่โหระพานะคะ
เออ
ห้าสองเป็นสิบ
ใส่ใบโหระพา
ห้าสามสิบห้า ห้า
โอ้ย
แล้ว
สี่สิบ ห้าห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าหกเป็นสามสิบ
ต่อต่อไปนะคะเราก็จะใส่พริก
ห้าเจ็ดเป็นสามสิบห้า
พริกแดงพริกพริกเขียวแล้วก็
ห้าแปด เป็นสี่
ใบกรูดนะคะใบมะก
สี
เ
รูด
่
ลย
ไปคนให้เข้ กันเลย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะมีหมูด้วยนะคะกินกันเลยกันค่ะเพื่อนๆหมูทอดนะคะ กินเลย
โอเคกันเลยครับเดี๋ยวปู่ตักเลย โอ้
ขอชิมชิม โอ้ร้อนร้อน ร้อนร้อน นี่ร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆหมูทอดร้อนๆเลย
เดี๋ยวจ้ะ ตักก็ไม่เยอะนะร้อยเอา
อืม
นี่คือครับอืมน่าอร่อย
มามาเลย
อร่อย
อร่อยจัง
จัง
จัง
อืมอร่อย
อืม อืมอร่อยจริงๆเลย อืม
มันได้อร่อยอร่อย อร่อย ไปบุกว่า อืม ของชอบ
พักเลยวะ
อืม
อืมอร่อยจริงๆเลย อืม
นี่เลยเพื่อสามถ้วย
อืม อร่อย
โอ้ขำเยอะนะ
โอ
เอา
้
เนี่ยมัน
เอาหมูมากเลยพี่
อืม
อืม อืมอร่อย
อร่อยน้ำแกงอร่อยรู้นี่ซึ่งเครื่องทุกอย่างเลย อืม
เนื้อนะคะก็จะมีความนุ่มๆนิดนึงนะคะ
ใช่ก่อน
อืม
ใช่ก่อนนี่
อืม อร่อย อร่อยเลย
อร่อยลูกเฮ้ย เครื่องอะไรทั้งหมด เครื่อง เครื่องคือรส อย่างเยี่ยมเหมือนเนาะ
อืม
อืมอร่อยจริง แกงอะไรแกงอะไร เเลยมะเขืออะไรลูกเครื่องเลย น้ำหมูอะไร สามชั้นไหม อืม ดูเคย อืม อืม
คำแก่ไปเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ
อืม โอ้ย เราก็ขนมแล้วเว้ยขนมก็อย่างแห้งเว้ย ขนมอันนั้นทุกอันนั้นอร่อยอย่างแห้ง ก็จริง โอ้
อร่อยจริงๆค่ะ
ฮะ
พอเยอะอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าหมูขึ้นโลสามร้อยหนูจะกินหมาข้างทางค่ะ
ได้เลย
หมาข้างทางเอามากินเอามาเนื้อเอ้ยเอามาย่างนะคะย่างกิน
อืม
เห็นไหมนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องมีตังค์กับปู่ถิตด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายบาย
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.